หนึ่งไป นี่ สวัสดีครับพบกับผมมีน บีที
Okay.
Channel นะครับ
Okay.
วันนี้นะครับผมก็จะมาทำตามสัญญานะฮะว่าผมจะทำคลิปฉลอง สองพัน ซับ และก็ทาแป้งหน้าขาวนั่นเองนะฮะก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยบายตามสัญญานะครับผมผมก็จะทาแป้งหน้าขาวนั่นเองนะฮะวันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่แว่นตานะฮะถ้าใส่แว่นตานี่ก็จะเป็นธีมเลยครับธีมรายการว่างๆๆนั่นเองนะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาจัดไปครับผมนี่แป้งของเรานับด้วยนะครับผมสาม สาม สอง หนึ่งไปนี่เอาตั้งหัวเลยครับผมสองพันซับขอบคุณครับถึงสองพันซับแล้วโอ้ตั้งหัวเลยนี่ครับสองพันซับขอบคุณสองพันซับครับสองครับผมสองสองศูนย์ศูนย์ขอบคุณครับขอบคุณสองพันซับครับผมเย้ขอบคุณสองพันซับครับเย้ทำให้ผมมีวันนี้นั่นเองครับก็ขอบคุณทุกท่านทุก subscribe ครับที่ติดตามตั้งแต่ศูนย์ sub ตอนนี้จนถึง สองพัน sub นะฮะตอนนี้ยอดวิวในช่องก็มี สามแสนกว่าแล้วนะครับผมก็ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับขอบคุณที่ให้การสนับสนุนเรื่อยๆมานะฮะและสัญญาว่าผมจะทำคลิปสนุกแบบนี้หรือพาไปกินพาไปรีวิวให้ทุกท่านทุกคนได้ดูขอบคุณสนุกกันนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับโอ้แป้งเข้าเข้าปากมาแล้วนะฮะโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มาฉลองสองพันซับนั่นเองฝากทุกท่านใครยังไม่กดติดตามกด Subscribe นั่นเองก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับแชร์คลิปนี้ให้ถึงสักสามสิบไลค์เดี๋ยวผมจะมีคลิปมาอีกนะครับผมนะครับคลิปนี้ก็จบประมาณนี้เลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆลืมกดสั่นกระดิ่งนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะทำอะไรเที่ยวที่ไหนกินอะไรบ๊ายบายขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณครับผมครับผม สองพัน sub ครับผม เย้ ขอบคุณครับ Thank you for watching. Thank you for support. บ๊ายบาย